โอเคสวัสดีครับ วันนี้ ผมมีสินค้าคือไขควงแว่นตามาให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเล็ก เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องผลิตจากประเทศไต้หวัน นะครับ งานที่ผมมาเป็น ส่วนมากจะเป็นงานไต้หวัน นะครับ ถ้าเป็นงานจีนก็จะเป็นงานจีนที่ผมคัดคุณภาพมาแล้ว นะฮะ อันนี้เป็นชุดสามตัวแบบนี้ นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละตัวเลยว่ามันคืออะไรบ้าง ตัวชุดไขควงสามตัวนะครับ มันจะ มีส่วนประกอบงี้ ตัวแรกตัวนี้ให้ดูมันจะเป็น ไขควงปากแฉกนะครับ นี่ก็จะชัดนี่นะฮะ เป็นไขควงปากแฉก เบอร์ก็คือจะเป็นตัวนี้ เบอร์ปากแฉก เบอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่นะครับปากแฉก อาจจะเป็นแบบนี้ งานแบบนี้ คุณภาพเหล็กอย่างดีนะครับ มีการลื่นให้ด้วย ตรงนี้ แน่น ไม่กอแก๊กนะครับ แน่น ตัวที่สอง ให้ดูเป็นตัวปากแบนนะครับ ปากแบนจะเป็นตัวนี้ ตัวรหัสคือ ปากแบน ขนาดกว้างคือ หนึ่งจุดหก มิล นี่แบบนี้นะฮะ ให้ดูเนื้องาน แบบนี้ แข็งแรง มีการลื่น แน่น และตัวหนึ่งตัวสุดท้ายมันจะเป็น แบบนี้นะฮะ มันคือ เป็นสอง สองอย่างในหนึ่งตัว คือมันเป็นเหมือนปากดาวตัวนี้ขนาด สองจุดห้า มิล แล้วก็เป็น ปากหกเหลี่ยม ขนาด สองจุดสอง มิลนะครับ แล้วเนี่ยครับจะลอง ฉายให้ดูว่าเนี่ยไอตัวข้างในนี่มันเป็นอย่างนี้ อาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ อ่านี่แบบนี้ ข้างในมันเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นหน้าหกเหลี่ยมและปากดาวในตัว แล้วก็เกรดวัสดุของนี้คือ มีน้ำหนักนะครับ ไม่ใช่แบบเบาๆบางๆ ตัวนี้มีความหนา มีน้ำหนัก เดี๋ยวจะลองเคาะกับโลหะให้ดูนะฮะ เป็นอย่างนี้ เนี่ยฟังเสียงปุ๊บจะรู้เลยมันจะออกแน่นๆครับ ไม่กลวงๆ นี่นะฮะ เหล็กที่มีคุณภาพมันจะเป็นอย่างนี้ วัสดุที่มีคุณภาพ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นมีตัวกันลื่นมาให้ด้วยนะครับ สามตัวทั้งเซต สามตัวมันก็จะมี เป็นแบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจ ชุดเล็กแบบนี้นะฮะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ ทั้งลิงก์หน้าเพจ Facebook เอ่อ เบอร์โทร หรือว่าจะเป็นลิงก์ LAZADA ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยครับ ง่ายๆ โอเค ขอบคุณครับ